Headshot. Chain headshot. Chain headshot. Chain headshot.
เมื่อจะท้าย
โอ้
บอกเลยสู้น้อง สู้น้องเกิดพี่เชื่อใจตัวเองว่ะ มารอละ มาวะ
เฮ้ย
Chain headshot.
มาปะ เข้าดิเข้าดิเข้าดิชนะเฮ้ย
ถามเมียมึงดูรู้จัก
ไหว
เฮ้ยแบบกูไม่บอกเธอไง
ก็เมียมึงเงียบจัดเลยนัดกูไปตกเมือกอะไอไอไอ
หนีผัวจะมาหากูในตอนดึกไอ
ซื้อเควายมาบนเธอลองตึกอะไอไอไอ บอกไลบอกไลเมียมึงกระแทกเอาซ้ายเอาซ้ายถ้าเราอยู่กับพี่ดอนคายดอนคายพูดจริงไม่พูดเล่นแต่พี่ชอบเล่นน้ำลาย เธอมาขยับไหล่ตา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 ปาก เอาลิ้นเข้าไปแพ้แพ้ฮ่าแพ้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  Headshot. ตอนจะถือแบ็คแพ้ บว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 บเอาเอาพี่สมองแต่มันพี่จะพี่คอกอะฝั่งทนไม่หมู่เพราะว่าพี่ไม่กิ๊กก๊อกอะกูจะจับได้เกมนี้และพลิกล็อกอะใครก็ทางมันถ้าผัวเธอเปิดแล้วเขามานัดเจอกัน เวลาเย็นพี่จะเก๊กหล่อแต่ถ้าน้องไม่เอกกับพี่ไม่เซ็นยอ
แบบกูไม่บอกเธอไง
ก็เมียมึงเงียบจัดเลยนัดกูไปตกเมือกอะไอไอไอ
หนีผัวจะมาหากูในตอนดึกไอ
ซื้อเควายมาบนเธอลองตึกอะไอไอไอ
อยากจะเย็ดทรงซอก่อนจะต้องแค่กูนั่งเช็ดลงล้อเมียหัวใจโดนกูเย็ดจนท้องถ้าจนอักเสบกูจับเย็ดจนร้องผมอ้วนหนึ่งกับพวกชอบติดตีกันหน้าดำคอทำเขาก็เมาหีดำอยากจะชวนเขาคุยกับผีมาสีกันเหมือนอีวีสีชวีว่าเมียมึงน่ารถกระบะแต่เธออยาก Chain headshot. Chain headshot. เย็ดเจอบนดอยปืนบนชนเผ่ากสลอบอเล่นใส่กูกูเป็นพลาดอนและกูไม่สนใจถ้าผัวเธอมา Chain headshot.
อุ้ย
ในห้องน้ำแต่ถ้าผมเรียกหีเธอไม่ต้องล้างแต่ถ้าตดใต้ผ้าห่มห้องผมไม่ต้องทา
Chain headshot.
ชื่อว่าหี มันไม่มีคำว่าหอมตายอาจารย์เตะเล่นหาพกปืนแบบกูไม่บอกเธอไง
ก็เมียมึงเงียบจัดเลยนัดกูไปตกเมือกอะไอไอไอ
หนีผัวจะมาหากูในตอนดึกไง
ซื้อเควายมาบนเธอลองตึกอะไอไอไอ
หาพกปืนแบบกูไม่บอกเธอไง
ก็เมียมึงเงียบจัดเลยนัดกูไปตกเมือกอะไอไอไอ
หนีผัวจะมาหากูในตอนดึกไง
ซื้อเค KY ต้องไปทดลองสึกอะไอ
Triple kill.
โอ้โห
Headshot.
I love
Chain headshot. Bomb has been planted.
โอ้ยไม่ตายอีก
ห้องดาวห้องดาวเจอสองตัวอีกตัวนึง
Chain headshot.
โอ้โหเก็บเอ็ดเหรอเก็บห้าเหรอ
พอดีคิดเอวี